อันเดรีย แบร์ต้าความหวังโครงสร้างใหม่ของอาร์เซนอลในโลกของฟุตบอลยุคใหม่ครับตลาดนักเตะไม่ใช่แค่การซื้อขายเพื่อเติมเต็มช่องว่างของทีมอีกต่อไปครับแต่เป็นการลงทุนที่ต้องอาศัยวิสัยทัศน์กลยุทธ์และก็ความแม่นยำในระดับสูงครับอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับทีมจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเรื่องราวผลการแข่งขันในสนามเนี่ยมันจะดีได้เนี่ยไม่ใช่แค่นักเตะที่ลงไปเล่นนะครับแพ้ชนะกันเนี่ยจะเป็นแชมป์ไม่เป็นแชมป์เนี่ยมันสู้กันตั้งแต่ในช่วงของตลาดซื้อขายแล้วล่ะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักอันเดรีย แบร์ต้าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ครับที่ถูกจัดวางให้เป็นสถาปนิกแห่งความสำเร็จในระยะยาวของอาร์เซนอลวันนี้เรามารู้จักเขาเพิ่มเติมกันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์ครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้ครับเป็นเรื่องราวของอันเดรีย แบร์ต้าครับผู้ชายที่ไม่ใช่นักฟุตบอลครับไม่ใช่คนที่จะลงไปเล่นในสนามไม่ใช่คนที่จะมาวางแท็กติกคุมทีมไม่ใช่คนที่จะมาบอกนักเตะว่าเฮ้ยต้องฝึกซ้อมแบบนั้นแบบนี้แต่เป็นคนที่จะมาเป็นเหมือนสถาปนิกเป็นคนที่จะมาวางกลยุทธ์เป็นคนที่จะเหมือนเซลแมนไปเล่ขายนักเตะให้พวกเราได้เงินเป็นกอบเป็นกำเข้าสู่ทีมเป็นคนที่จะไปจีบคนนั้นคนนี้มาร่วมทัพมาร่วมสร้างฝันไปกับพลพรรคปืนใหญ่นั่นเองนะครับมาทำความรู้จักเขากันหน่อยครับว่าอันเดรส แบร์ต้าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหนมีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์ตาบ้างแล้วนะครับและที่สำคัญครับเขาจะมาทำอะไรที่เอมิเรตส์สเตเดียมแห่งนี้มาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับแอนเดร แบร์ต้าครับเกิดเมื่อวันที่ 10 มกราคมปี 1972 ครับที่ประเทศอิตาลีครับแน่นอนแหละครับเป็นชาวอิตาเลียนนั่นเองนะครับปัจจุบันก็อายุ 50 กว่าๆครับ 53 54 ปีนะครับเริ่มต้นอาชีพจากการเป็นนายธนาคารก่อนนะครับโดยเคยเป็นผู้จัดการธนาคารเลยนะครับสาขาของ BCC Pompiano ครับแต่ด้วยความรักแล้วก็หลงไหลในฟุตบอลครับเขาก็เลยเริ่มสร้างชื่อจากการแข่งขันฟุตบอลชุมชนครับแล้วก็นำไปสู่วงการฟุตบอลอาชีพนั่นเองครับแล้วก็สำหรับทางด้านของอันเดร เบต้าเนี่ยนะครับมาเริ่มงานเกี่ยวกับฟุตบอลครั้งแรกครับกับทางด้านคาเพโนโดโลครับตั้งแต่ปี 2002 ครับจนถึงปี 2007 นะครับเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งในเรื่องของเป็นเรื่องเทคนิคครับก่อนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาที่ทีมปาม่านะครับอดีตทีมที่เคยยิ่งใหญ่ในยุคหนึ่งของเกาโชซีรีอานะครับในช่วงปี 2007 ถึง 2009 นะครับและมีบทบาทสำคัญอย่างมากครับในการบริหารทีมครับชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักครับในปี 2009 ถึง 2012 ครับเมื่อเขาได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทีมเจนัวมีส่วนร่วมในการเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกอย่างเฮอร์นันเคสโปโรดริโก ปาลาซิโอนะครับจนไปเข้าตาของเอลิเก้ เซเลโซครับประธานแอตเลติโกมาดริดในเวลานั้นครับเขาก็เลยได้มาเริ่มต้นงานใหม่ครับในการเป็นผู้อำนวยการเทคนิคของแอตเลติโกมาดริดครับในปี 2013 ครับก่อนที่จะขยับมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาเต็มตัวในปี 2017 ครับซึ่งช่วงนั้นครับสโมสรแห่งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมายครับมาขับเคี่ยวกับทีม 2 ยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาสเปนอย่างไม่เคอะเขินเลยนะครับสามารถคว้า trophy คว้าแชมป์ลีกครับโดยคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้ถึง 2 สมัย คว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้ 1 สมัย แล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย ยังมีโกปาเดเลอีก 1 สมัยนะครับและรวมไปถึงซูเปอร์โกปาเดเลเอสปัญญาอีก 1 สมัยอีกด้วย โอ้โห เรียกว่าอยู่ในยุคสมัยที่แอตเลติโกมาดริดเนี่ยประสบความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวครับเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลังดีลสำคัญดีลใหญ่ๆ มากมายครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นอองตวนกรีซมันน์จากเรอัลโซเซดัดครับในปี 2014 ด้วยค่าตัวเพียง 24.8 ล้านปอนด์ครับก่อนที่จะขายให้กับบาร์เซโลนาไปกว่า 103 ล้านปอนด์ครับแล้วเขายังคงเป็นหนึ่งคนครับที่อยู่เบื้องหลังดีลของโรดี้ครับที่เซ็นย้ายจากเบียเรียลครับในปี 2018 นะครับตอนนั้นเนี่ยซื้อมาเพียงแค่ค่าตัว 16.5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะขายให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคา 62.5 ล้านปอนด์ในปี 2019 และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติสเปนจนเขาสามารถคว้าบัลลงดอร์ได้ในที่สุดนั่นเองครับยังมีดีลของหลุยส์ ซัวเรสด้วยนะครับที่ซื้อจากบาร์เซโลนาในปี 2020 ครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่นักเตะเนี่ยถูกมองว่าเป็นส่วนเกินของบาร์ซ่าแล้วนะครับก็เลยเซ็นมาในราคาเพียง 5.5 ล้านปอนด์เท่านั้นเองแต่ว่าส่วนเกินคนนี้แหละครับที่ทำให้แอตเลติโกมาดริดครับเบียดแชมป์กับบาร์เซโลนาได้สำเร็จนั่นเองนะครับยังมีดีลของผู้รักษาประตูอย่างแยนโอบลักครับที่ซื้อมาจากเบนฟิก้าในปี 2014 ด้วยค่าตัวเพียง 13 ล้านปอนด์และกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดของโลก และก็ยังมีอีกหลากหลายมากมายดีลเลยครับที่ต้องบอกว่าเป็นดีลที่สำคัญสำคัญทั้งนั้นนะครับฟิลิเป้ลุยส์นะครับโมราตายอเรนเต้นะครับโรดี้คิมิเนสนะครับหรือว่าแม้กระทั่งโทมัสเลอมาเนี่ยนะครับก็เป็นดีลที่อยู่ภายใต้การทำงานของคุณแอนเดรสแบร์ต้าทั้งนั้นเลยนะครับคลิปนี้สนับสนุนโดยไข่กูมิ่งครับเครื่องเล็มขนน้องชายที่ต้องบอกว่าเป็นที่รักของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถที่จะเล็มขนน้องชายของพวกเรานะครับแล้วก็รวมไปถึงขนทุกสัดส่วนของร่างกายนะครับทำให้เชื้อแบคทีเรียที่มันหมักหมมอยู่ใน พื้นที่ที่มันไม่ควรจะมีเนี่ยมันหายออกไปครับแล้วก็ทำให้น้องชายของเราเนี่ยสะอาดสะอ้านครับแล้วก็ถูกสุขลักษณะด้วยนั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าทางด้านไข่กรูมมิ่งเนี่ยมีเทคโนโลยี SafeTech ครับช่วยในเรื่องของ การป้องกันเรื่องของการบาดหรือว่าแผลที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเล็มขนนั่นเองนะครับไม่มีเลยนะเรื่องนี้สบายมากผมใช้อยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับและตอนนี้ครับเขามีโปรโมชั่นวันที่ 6 เดือน 6 ด้วยนะครับฝากไปกดติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ซื้อ KAÏ GROOMING ไว้ใต้โพสต์นี้นะครับคุณจะได้โปรโมชั่นราคาเท่าไหร่ของแถมอะไรยังไงในโพสต์นี้จัดให้แน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณ KAÏ GROOMING ด้วยแล้วกันนะครับ ฟังผลงานดีลเด่นๆเพียบเลยนะครับยังมีอีกหลายดีลนะครับที่ไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าถ้าให้ผมพูดเนี่ยคงใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับก่อนที่เขาจะย้ายเข้ามาสู่อาร์เซนอลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับแล้วก็ได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาแทนที่เอดูครับที่อำลาทีมไปเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเชิงโครงสร้างการบริหารงานของสโมสรอาร์เซนอลเลยทีเดียวครับมาดูจุดเด่นของคุณแบต้ากันหน่อยดีกว่านะครับว่าเขามีจุดเด่นอย่างไรบ้างนะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยใช้โมเดลการบริหารทีมแบบ head coach นะครับโดยมีมิเกลอาร์เตต้าเป็นหัวหน้าโค้ชนะครับไม่ใช่เป็นผู้จัดการทีมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะเพราะฉะนั้นก็ในเรื่องของการตัดสินใจซื้อขายขายในเรื่องของการบริหารจัดการทีมเนี่ยนะครับก็จะไม่ได้เป็นอาร์เตต้าที่มีอำนาจการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวครับอย่างที่เราทราบกันนะครับฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของ sport director นะครับมีเรื่องผู้อำนวยการฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เนี่ยมาเพื่อกำกับการทำงานที่แยกออกไปนั่นเองนะอันนี้ผมก็พูดตามตรงนะครับตัวอาร์เซนอลเองยุคก่อนที่อาร์เซนเวนเกอร์จะมาทำทีมเนี่ยนะครับก็เคยมีปัญหาในเรื่องของ การคอร์รัปชันนะครับในเรื่องของการซื้อแพงขายผิดราคาอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนั้นเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเราไม่ว่ากันก็แล้วกันนะฮะหรือถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมมานั่งเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้ฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ยนะครับเฮดโค้ชนะครับก็มีหน้าที่ดูแลทีมเท่านั้นนะครับเมื่ออยากได้ใครเมื่อไม่ใช้ใครจะขายใครพ้นออกจากทีมอยากได้ตำแหน่งไหนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับมันจึงเป็นสิ่งที่ ทีมงานหลังบ้านต้องช่วยกันทำนั่นเองนะครับซึ่งจากผลงานที่ผ่านมาครับจะสังเกตได้ว่าคุณแบต้าเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องการวางแผนล่วงหน้านะครับเขาจะไม่ได้ซื้อเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าพวก panic buy ซื้อระยะสั้นเอาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับเขาจะเป็นการซื้อเพื่อเติบโตไปข้างหน้าโดยไม่ต้องรื้อใหม่ครับความเข้าใจในเรื่องของโครงสร้างฟุตบอลเนี่ยในเรื่องของการสร้างทีมเนี่ยแล้วก็ความยืดหยุ่นในเรื่องของแท็กติกเนี่ยนะครับเขามีความเข้าใจทั้งหมดนะครับคุณแบต้าโดยให้ความสำคัญกับคุณลักษณะทางจิตใจของนักเตะเช่นความขยันความยืดหยุ่นทางจิตใจแล้วก็สอดรับกับปรัชญาของทีมนะครับแนวคิดของมิเกลอาร์เตต้านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญและอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการบริหารเงินอย่างมีวินัยครับจำได้ไหมครับอาชีพแรกของเขาครับเป็นผู้จัดการธนาคารนะครับมาทำงานเกี่ยวกับการเงินมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยคุณแบต้าจึงมีวินัยจึงมี ความเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีครับพิสูจน์ได้จากผลงานกับแอตเลติโกมาดริดครับที่มีงบประมาณจำกัดแต่ว่าแบต้าก็สามารถสร้างทีมให้แข็งแกร่งแล้วก็ประสบความสำเร็จเทียบชั้นกับยอดทีมของศึกลาลิกาสเปนได้เป็นอย่างดีครับเขาสามารถทำงานภายใต้แรงกดดันกับโค้ชที่มีความขบถอยู่ในทีอย่างซิเมโอเน่ได้นะครับเป็นโค้ชที่มีความเข้มงวดมีปรัชญาการเล่นที่ชัดเจนสิ่งนี้แสดงเห็นถึงความสามารถในการบู๊บุญของแบต้าได้เป็นอย่างดีครับเรื่องถัดมาครับที่จะชวนทุกคนคุยกันเพิ่มเติมนั่นก็คือเขาจะมาทำอะไรให้กับทีมนี้บ้างนั่นเองนะครับแน่นอนว่าสิ่งที่ต้องทำก็คือต่อเติมสิ่งที่มันขาดครับนะฮะเรื่องของการต่อสัญญานักเตะต่างๆนานาเพื่อรักษาโครงสร้างทีมเดิมเอาไว้แล้วก็ตอนนี้ก็ทยอยทำอย่างที่เราเห็นกันนะล่าสุดกาเบรียล มากัลเญสก็ต่อสัญญากับทีมเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แฟนบอลอยากเห็นก็คือสร้างทีมที่พร้อมเป็นแชมป์ไม่ใช่แค่ใกล้จะเป็นแชมป์ครับภายใต้การทำงานของเอดูครับอาร์เซนอลได้มีการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ครับโดยการเคลียร์นักเตะส่วนเกินแล้วก็เปลี่ยนแนวคิดในการซื้อขายพัฒนาเยาวชนเข้าสู่ทีมใหญ่ครับเอดูทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการ refresh ทีมแต่ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการซื้อขายครับว่ายังมีการขาดความเฉียบคมในการเจรจากับดีลที่สำคัญนะครับและการวางโครงสร้างเชิงลึกครับคุณแบต้าเนี่ยจึงถูกเลือกมาเพื่อยกระดับในสิ่งนี้ครับการเจรจาเชิงกลยุทธ์การใช้ข้อมูลความแม่นยำเชิงธุรกิจนะครับเพื่อให้เข้ากับปรัชญา Volume for the Money ครับที่เป็นวัฒนธรรมการใช้เงินที่อาร์เซนอลกำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันนั่นเอง สิ่งที่เขาต้องมาทำก็คือการวางกลยุทธ์ซื้อขายให้เฉียบขาดมากยิ่งขึ้นครับโดยเฉพาะในตำแหน่งที่ยังขาดอยู่ณตอนนี้ครับกองหน้าระดับขนานแท้กองหน้าที่จะมาถล่มประตูหมายเลข9ที่พวกเรารอคอยมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่าคนที่จะมา backup เพื่อลดภาระของเดคแคนไรส์แบ็กซ้ายแบ็กขวาที่รองรับอาการบาดเจ็บของนักเตะที่มีอยู่ที่ผ่านๆมาในยุคของเอดูครับอาร์เตต้าในฐานะ head coach ครับจะมีอำนาจในการตัดสินใจสูงมากครับหลายดีลถูกปิดโดยทัศนคติแง่ทีมงานโค้ชเป็นหลักครับอาร์เตต้าพยายามสร้างทีมระยะยาวโดยเน้นนักเตะอายุน้อยซึ่งดีในเชิงพัฒนาครับแต่ยังขาดความนิ่งสงบในภาวะกดดันหรือว่าในช่วงเวลาในจังหวะที่สำคัญครับซึ่งในฟุตบอลสมัยใหม่ครับการเลือกซื้อนักเตะต้องใช้ข้อมูลเชิงลึกมากกว่าความต้องการด้านอารมณ์ความรู้สึกครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็รวมไปถึงทีมไบรตันครับจะมีทีมงานหลังบ้านครับเป็นผู้คัดสรรนักเตะที่ตรงสเปคเพื่อมอบให้กับทีมชุดใหญ่อีกทีหนึ่งครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยยังขาดตรงนี้อยู่ และนี่คือจุดที่คุณแบต้าจะเข้ามาเติมเต็มครับว่าง่ายๆก็คือเข้ามายกระดับโครงสร้างเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคนที่มาหาความสมดุลให้กับทีมร่วมกับมิเกลอาร์เตต้าแล้วก็ทีมงานนั่นเองครับ และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับจะเห็นได้ว่าการเข้ามาทำงานของแบต้าเนี่ยไม่ง่ายเลยครับเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนระบบของอาร์เซนอลทั้งหมดแต่เขาถูกเลือกมาเพื่อยกระดับความเฉียบคมของทีมบริหารให้สมกับความทะเยอทะยานในการอยากจะเป็นแชมป์หากอาร์เซนอลจบซัมเมอร์ด้วยดีลแม่นๆและก้าวมาเป็นแชมป์ในฤดูกาลหน้าได้ผมเชื่อว่าชื่อของคุณแอนเดรสแบต้าเนี่ยจะถูกจารึกในฐานะเบื้องหลังความสำเร็จเบื้องหลังความยิ่งใหญ่แน่นอนครับหากเปรียบทีมเหมือนเครื่องยนต์คุณแบต้าก็คงเหมือนช่างเครื่องที่ต้องปรับจูนสมดุลให้สมบูรณ์แบบครับเพื่อให้นักบินอย่างอาร์เตต้าขับพาทีมไปถึงเส้นชัยให้ได้เร็วที่สุดรอดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรผู้ชายคนนี้จะมาทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้สักทีหรือเปล่านั่นเองครับคิดเห็นอย่างไรกับอันเดรสแบต้าฝากคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ